สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับจะขอพูดถึงมอตโต้ที่เป็นมอตโต้ที่ผมใช้ส่วนตัวมากๆสักอันหนึ่งนะฮะ เอ่อคือผมเนี่ยมีความคิดนะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะ ความต้องการนะครับส่วนใหญ่ของเราอ่ะอาจจะมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดเลยด้วยนะ เราไม่ได้เป็นคนที่ต้องการ สิ่งเหล่านั้นเองจริงๆอ่ะแต่เราต้องการสิ่งเหล่านั้นอ่ะเพียงเพราะว่าเราอ่ะต้องการการยอมรับจากคนรอบข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่ยอมรับเรา ภรรยายอมรับคนในครอบครัวยอมรับเพื่อนยอมรับ คนที่บริษัทยอมรับนะฮะหรือว่าแม้แต่คนทั้งสังคมทั้งประเทศยอมรับ เรานะฮะ มันจะเป็นไปอย่างนั้นได้ยังไงนะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมติว่าความฝัน ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณเลยเนี่ยคือคุณวันหนึ่งคุณอยากมีซุปเปอร์คาร์อย่างเงี้ยนะฮะ แล้วคุณก็คิดว่าคุณน่ะต้องการซุปเปอร์คาร์เพราะคุณอยากได้มันจริงๆเนาะ แต่ถ้าให้ผมสร้างสถานการณ์สมมุติอันหนึ่งขึ้นมานะครับว่า สมมุติว่าวันหนึ่งอ่ะคุณเก็บเงินจนคุณซื้อรถซุปเปอร์คาร์คันนั้นมาได้จริงๆแล้วนะครับ แต่ว่ามีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า ห้ามคุณบอกใครในโลกนี้เลยนะว่าคุณน่ะ เป็นเจ้าของซุปเปอร์คาร์แล้วอะ ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นน่ะ คุณคิดว่าคุณจะยังอยากได้ซุปเปอร์คาร์อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าหากว่าคำตอบก็คือไม่นะ แสดงว่าจริงๆแล้วอะตัวคุณน่ะคุณไม่ได้อยากได้ซุปเปอร์คาร์เลย เพียงแต่ว่าคุณน่ะอยากได้อะไรก็ได้ที่ทำให้ถ้าคุณมีแล้วอะทุกคนจะปรบมือให้คุณทุกคนจะยอมรับว่าคุณเก่งหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็คิดว่าซุปเปอร์คาร์มันน่าจะเป็นตัวกลางอันนั้นแหละที่จะพาคุณไปถึงถึงตรงนั้นได้อะคุณก็เลยอยากได้ซุปเปอร์คาร์นะครับ ทุกคนน่ะก็จะมีความต้องการที่แตกต่างกันไปเนาะ ก็คงไม่ใช่ทุกคนที่อยากมีซุปเปอร์คาร์แต่ว่าคุณลองนึกดูอะว่าตัวคุณน่ะความฝันสูงสุดน่ะคุณอยากได้อะไร แล้วคุณก็ลองคิดแบบเดียวกันแหละว่าสมมุติน่ะคุณได้สิ่งนั้นมาแล้วอะแต่ว่าไม่มีใครรู้เลยว่าคุณมีอะ แล้วคุณน่ะจะยังอยากได้อยู่ไหมเนาะ ถ้าคำตอบคือไม่อะนั่นน่ะแสดงว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะจริงๆแล้วคุณไม่ได้ต้องการมันหรอกคุณแค่ต้องการการยอมรับจากคนอื่นเฉยๆเนาะ แล้วถ้าเราคิดอย่างนี้เราก็จะพบว่าที่จริงแล้วอ่ะความต้องการกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเลยนะ คือสิ่งที่แบบทุกวันน่ะเราทำงานหนักเพื่อที่จะได้ให้มันได้สิ่งนี้มาเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะมันมีลักษณะแบบนั้นเกือบทั้งหมดเลย ถ้าจะถ้าถ้าเราจะลดเหลือเฉพาะแบบของที่เราอยากได้จริงๆโดยที่เราได้มาแล้วคนจะรู้หรือไม่รู้อ่ะเราก็ยังอยากได้อยู่เนี่ย จริงๆแล้วของเรานั้นเนี่ยมันอาจจะเหลือนิดเดียวนะมันอาจจะเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณของของที่คุณอยากได้เองอ่ะ แล้วพอสรุปได้อย่างนี้เนี่ยมันยังไงนะฮะก็คือว่าเพราะฉะนั้นน่ะจริงๆแล้วอ่ะผมคิดว่าชีวิตของทุกคนน่ะที่เรารู้สึกว่ายุคนี้มันปากกัดตีนถีบเหลือเกินมันพยายามยังไงก็เอื้อมไม่ถึงเป้าหมายสักทีเนาะเราก็ต้องเครียดต้องอะไรต้องอุทิศชีวิตทุกอย่างเพื่อเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วอ่ะชีวิตของเรามันอาจจะง่ายกว่านั้นมากๆเลยนะถ้าเกิดว่าเรา เราเลิกแคร์สื่ออ่ะหมายถึงว่าเราเลิกที่จะ แสวงหานะการยอมรับจากคนอื่นขนาดนั้นน่ะคือไม่แสวงหาเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น่ะมันไม่ได้หรอกเพราะว่ามนุษย์มันเป็นสัตว์สังคมแต่ถ้าเราลดมันลงมา อ่ามากๆเนี่ยเราก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะชีวิตมันกลับจะไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นน่ะแล้วเราก็มาโฟกัสนะครับเอาเฉพาะเออสิ่งที่เราอยากได้แล้วมันเป็นความต้องการของเราจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับการอยากได้การยอมรับจากคนอื่นน่ะ อย่างส่วนตัวผมเองเนี่ยสมัยก่อนน่ะผมก็แห่ๆไปตามคนอื่นเหมือนกันเนาะ ก็คิดว่าเราอยากได้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างที่คนอื่นเขาอยากได้กันน่ะ แล้วเราก็คิดว่านั่นน่ะเป็นความต้องการของเราเองอะครับ แต่พอตอนหลังอะผมเริ่มมาคิดได้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วอะตัวผมอะโดยเฉพาะอันนี้ บุคลิกส่วนตัวมากๆเลยนะก็คือผมพบค้นพบว่า ผมอะเป็นพวกที่กิ๊กกิ๊กเนิร์ดเนิร์ดอะ ความสุขของผมจริงๆอ่ะมันคือการ เอ่อ ได้ชอบอะไร cool ๆได้ศึกษาอะไร cool ๆได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆที่ตัวเองไม่เคยรู้มาก่อนแล้วรู้สึกมันว้าวมันเปิดโลกอ่ะ ซึ่ง ไอสิ่งเหล่านั้นน่ะจริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ได้ต้องการเงินเยอะเลยอ่ะในการที่จะเข้าถึงมันน่ะยิ่งสมัยนี้มันมีอินเทอร์เน็ตด้วยซ้ำเนาะมันยิ่งแทบไม่ต้องใช้เงินเลยด้วยซ้ำนะในการที่จะเข้าถึงเรื่องเหล่านั้นน่ะ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บอ่ะมันก็รู้สึกว่าเอ้ยจริงๆมันเบาลงเยอะเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็ต้อง ไม่แคร์ไงว่าอ๋อแล้วคนอื่นเขาจะคิดว่าเราประสบความสำเร็จไหมหรือไม่ประสบความสำเร็จไหมเพราะว่าสิ่งที่เขามองว่าเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จน่ะมันเป็นอีกสิ่งหนึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบอ่ะอย่างเงี้ยถ้าเราสามารถที่จะแคร์ตรงนั้นน้อยลงได้อะเราก็จะพบว่าจริงๆแล้วชีวิตมันง่ายกว่าเดิมเยอะนะฮะ ในทางตรงกันข้ามอ่ะถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งอ่ะเราซื้อรถรถซุปเปอร์คาร์มาจริงๆแล้วก็มาลงเพจ Facebook อวดคนอย่างเงี้ย คุณคิดว่าคนอื่นน่ะเขาจะยอมรับเราจริงๆไหมแล้วเขาจะชื่นชมแล้วก็รักเราจริงๆหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าอาจจะไม่เนาะ บางทีเขาอาจจะรู้สึกหมั่นไส้เราด้วยซ้ำเนาะ แล้วเราจะแบบอุทิศเวลาตลอดทั้งชีวิตของเราเนี่ยเพื่อไปเอาใจคนที่จริงๆแล้วถึงเวลาจริงเขาก็คงไม่ได้รักไม่ได้ห่วงเราขนาดนั้นหรอกไปเพื่ออะไรไงมันก็รู้สึกว่าเสียเอ่อเสียเสียเวลาในชีวิตส่วนใหญ่ไปเปล่าๆเนาะกับสิ่งที่กับคนที่เขาอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่ากับเราอะ ทำไมเราไม่เอาเวลาตรงนั้นน่ะมาโฟกัสคนที่แบบคนรอบข้างที่เขาหวังดีกับเราจริงๆนะมากกว่าซึ่งจริงๆแล้วคนเหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะมีอยู่ไม่ได้เยอะแล้วก็ ไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อใช้เงินเยอะมากอ่ะในการที่จะทำให้คนเหล่านั้นมีความสุขได้อ่ะ ทีเนี้ยสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็นแค่ไอเดียกว้างๆเฉยๆเนาะมันไม่ได้เป็นสูตรสำเร็จที่จะเอาไปใช้ได้กับทุกคนน่ะ เพราะว่าอืมทุกคนก็คงไม่ได้เป็นคนที่กิ๊กๆแบบผมอ่ะก็อาจจะไม่ได้มีความสุขกับการที่จะมานั่งศึกษาอะไรที่ตัวเองรู้สึกว่าคูลๆแล้วชอบเนาะ หรือว่าคนอื่นนะก็อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ introvert มากขนาดผมเนาะก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องมีสังคมเยอะๆอ่ะซึ่งการมีสังคมเยอะๆยิ่งมีเยอะอ่ะมันก็ยิ่งยากมากเลยนะที่จะไม่ทำตามความคาดหวังของสังคมอ่ะ เอ่อ เพราะฉะนั้นน่ะแต่ละคนก็คงต้องเอาวิธีคิดเนี้ยไปใช้ปรับให้กับให้มันสมดุลน่ะกับ เอ่อ ชีวิตหรือความต้องการส่วนตัวของตัวเองซึ่งแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไงนะฮะ อย่างคนธรรมดาทั่วไปเนาะ ที่แบบเออทำงานประจำอยู่แล้วก็เคยมีความฝันอยากได้ซุปเปอร์คาร์โน่นนี่นั่นเนี่ย ถ้ามานั่งลองทบทวนดูใหม่แล้วเอ้ยจริงๆเราตัวเราเองเราไม่อยากได้ซุปเปอร์คาร์นี่หว่าอะไรเงี้ย แทนที่เราจะทำงานหนักๆเครียดๆนะ แบบไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลยเพื่อให้ได้เงินเดือนมากที่สุดเนี่ย เราอาจจะ ทำงานในที่ทำงานอีกแบบหนึ่งที่เงินเดือนมันอาจจะลดลงมาเนาะแต่ว่าเราอาจจะมีเวลามากขึ้นน่ะแล้วเราก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยจริงๆสิ่งที่ยังเป็นความสุขของเราจริงๆไม่ว่าคนอื่นจะรู้หรือไม่รู้เนี่ยบางคนอาจจะชอบแบบอืมได้กินอาหารอร่อยๆสัก สัปดาห์ละสองมื้อหรือว่าปีหนึ่งได้ไปเที่ยว ที่ที่อยากไปสัก สองสาม ทริปอย่างเงี้ย แค่นี้ก็มีความสุขแล้วอย่างเงี้ยแบบเนี้ยเราก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องแบบหาเงินให้ได้มากขนาดที่ต้องซื้อซุปเปอร์คาร์ให้ได้ไงอย่างเงี้ยชีวิตมันก็ง่ายขึ้นเยอะเลยอ่ะ ผมไม่ได้บอกว่าแบบเฮ้ยทุกคนต้องไปแบบพอเพียงอะไรสุดโต่งอีกทางนึงขนาดนั้นไงแค่แบบหาให้ได้อะว่าเฮ้ย จุดที่มัน ทำให้เรามีความสุขที่สุดน่ะ แล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะแล้ว Aware ด้วยว่าแบบเฮ้ยความสุขส่วนใหญ่อะที่เราคิดว่าเราอยากได้อะจริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าเราแค่ต้องการการยอมรับจากคนอื่นเฉยๆหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วอะมันเป็นความสุขที่เราต้องการจริงๆอะแล้วถ้าเราตัดไอ้ส่วนที่มันไม่จำเป็นเหล่านั้นออกไปได้เนี่ย ยอมแบบเฮ้ยไม่ต้องเท่ขนาดนั้นก็ได้เนอะไม่ต้องให้มีคนสนใจเรามากขนาดนั้นก็ได้อะ ซึ่ง ซึ่งจริงๆอ่ะยิ่งอายุมากขึ้นน่ะคุณจะรู้เนาะว่า ไอการเป็นคนดังหรือว่าเป็นคนที่คนอื่นยอมรับเนี่ย เดี๋ยวสักพักหนึ่งคนก็ลืมแล้วเนาะหรืออีกสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวคนก็จะหาเป้าหมายใหม่ๆมากดดันเราให้มันสูงกว่าเดิมไปอีกไม่มีวันจบสิ้นเนาะแล้วสุดท้ายแล้วทุกคนก็ลืมอยู่ดีอ่ะเออเรา ถ้าเราเลิกแบบ อยากได้ไอ้พวกความการยอมรับแบบนั้นได้เมื่อไหร่เนี่ยจริงๆแล้วชีวิตมันง่ายขึ้นเยอะเลยครับก็เออก็คงมีแค่นี้แหละสำหรับอะไรที่เป็นปรัชญาชีวิตส่วนตัวของผมเนาะที่ทำให้เออผมรู้สึกว่าผมมีความเครียดในชีวิตเนี่ยน้อยลงไปเยอะเลยนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับบางคนเนาะเอาไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ